สวัสดีครับพี่น้องต่อเนื่องเลยนะครับเด้อวันนี้พี่น้อง Winya ลงจากเขาคอลงมานะครับ คลิป ที่ลงจากภูเขาเขาคอลงมานะครับเนาะ ก็บ่ได้ถ่ายคลิปมาช่วง ระหว่าง พี่น้องมือเลยปลูกอ่ะ พี่น้องทั้งร่มซักปลูกไอ้นั่นนะครับปลูกไอ้ กะหล่ำนะครับบ่ได้ถ่ายบ่ถ่ายถ่ายพี่น้องเบิ่ง บาดนี้มาจุดนี้ภูเขาครึ่งหนึ่งเห็นบ่อยู่ข้างหน้านี่คือภูน้ำหนาวนะครับสิขามภูน้ำหนาวนะครับ นี่อำเภอน้ำหนาว นะครับแปดสิบสามกิโลนี่แหละนะครับแต่ว่าสิท้ายตรงขึ้นภูนะครับ ผ่านตรงอ่าสะพานห้วยตองนะครับสะพานห้วยตองนั่นแหละนะครับเนาะ มันสิเป็นจังไดแน่แล้วก็ถนนหนทางสิเป็นจังไดแน่ภูเขาสั้นส่ำใดสูงส่ำใด นะครับคอยติดตามเบิ่งนะครับพี่น้องนะถนนหมายเลขทางหลวงหมายเลขสิบสองนะครับยาวมาอาลาลาเลยนะครับ ออกมาจากพุละ นะครับ อาจจากพิษโลกอาลาดอาลาดหน้ามือขึ้นกับ อาลาดเลยมาเลยเขาคอมานี่แหละครับนะครับ หมู่มะขามหวานหลายๆนี่แหละนะครับว่าจะไปหาบ้านลุงโทนี่ เห็นป้ายลุงโทนี่หมูย่างอะเนาะ จักร้านเพิ่นอยู่หม่องใดนะครับ แนมหาก็บ่เห็นเพิ่นอยู่จังไหนเพิ่นบ่บอก บ่เห็นนะครับ Winya แนมเบิ่งบ่เห็นเนาะ เอาบ่เป็นหยังพี่น้องเดี๋ยวพาขึ้นภูเขา กลับบ้านอำเภอน้ำหนาวขอนแก่นนะพุ่นเด้อไปสิไปขอนแก่นเด้อนี่ครับนะ ท่านสิพานนี่แหละผู้ น้ำหนาวเฮานี่แหละนะครับอุทยานน้ำหนาวนี่นะครับนะคอยติดตามเบิ่งสิเป็นจังไดสวยงามส่ำใดครับ นะครับพี่น้องระวังจักหน่อยเด้อหลังจากเป็นสองเลนมามาบีบเป็นเลนเดียวอยู่นี่เด้อนี่ครับนะ นะครับพี่น้อง <coughs> ช่วงอ่า เช่าเกษตรกรปลูกกันนั่นหลายๆนะครับ ปลูกไอ้กะหล่ำปีหลายๆนะนะ มาหน่อยนึงนะครับก่อนสิขึ้นเขานะครับ เขาเจ้าบีบถนนเป็นเลเป็นเลนสวนนี่ว่านี่ นะครับว่ามันสองเลนขึ้นเขาตลอดนี่ครับ แล้วช่วงขึ้นเขาสิเป็นยังไงแน่เดี๋ยวไปเบิ้งครับไปติดตามเบิ้งเนาะไป นะครับ Winya สิบ่ขับเร็วนะครับเพราะมีหลานน้อยกำลังสิกินนมนอนกำลังสิดูดนมจูรู นะครับดูดนมจูรูก็สินอน ตาเยิ้มเยิ้ม <coughs> เพราะว่าพื้นเนี่ยก็หูพึ่ง นะครับ ไป ไปเบิ้งครับพี่น้อง Winya บ่ขับเร็วนะครับนะ ค่อยๆขับไป ขึ้นเขาเลยเด้อสิขึ้นเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเขาน้ำหนาวแล้วนะครับ อ่านอ่านอ่านเลย หลังจาก <coughs> ที่ Winya บอกว่าหันนะครับมันจะเป็นถนนสวนเลนตลอดนะครับ ตรงขึ้นเขา Winya เคยมาไทยประมาณสองปีที่แล้ว บ่ฮู้จะบ่ฮู้ว่าเขาจะขยายไป
ไปทางนู้น
ขยายออกเป็นเลนเลนเลนขึ้นเนี่ยเป็นจักเลนเลนลงจักเลน เดี๋ยวคอยไปติดตามนะครับนะไปเบิ้งไปติดตามนำกัน นะครับเป็นแนวทางแนวทางจังไดคือแนวทางเกิดว่าพี่น้องได้เดินทางมาทางนี้แม่นบ่ พอ เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์เข้ามา Winya คอมเมนต์เข้ามานะคอมคอมเมนต์เข้ามาให้ Winya ฟังว่า หนูจะไปน้ำหนาวพอดี หนูอยู่อ่าจังหวัดสกลนคร โอ้อยู่บึงกาฬหนูอยู่บึงกาฬหนูจะไปสกลนครแล้ว อ่าไปอ่าน้ำหนาว ก็ขอขอบคุณที่ถ่ายทำให้ดูถ่ายคลิปให้ดูนะเพื่อเลยหูเส้นทางว่าเป็นยังไงถนนหนทางเป็นยังไงก็คือ เอฟ ซี Winya อยู่ชลบุรีนะครับเนาะเพิ่นติดตามคลิป Winya เดินทางไปเมืองอุดร เพิ่นก็ได้เห็นนะครับเบิ่งแล้วเบิ่งอีกว่าเส้นทางมันเป็นยังไงยังไงนะครับเนาะ ครับอ่ะไปเบิ่งครับขึ้นแล้วเด้อพี่น้องขึ้นภูแล้วว่านี่ขึ้นเขาแล้วนี่
เมื่อกี้เห็นบ้านลุงโทนี่เล็กๆแต่
ขึ้นเขาแล้วนะครับ ขึ้นเขาแล้วนะครับขึ้นเขายาวเด้อพี่น้องสิขึ้นยาวระยะยาวไปเลยเด้ นะครับอาลาดอาลาดเลยล่ะนะครับนะ ขึ้นเขาอาลาดยาวไปเลยนะ
บ้านลุงโทนี่เล็กอันกระจิก
เห็นบ่พี่น้องขึ้นเด้อครับนี่ แนมไปนี่ขึ้นเด้อนี่นะครับขึ้นยาวๆเลยเด้อครับเด้อ ขึ้นยาวๆไปเลยนี่ นะครับยาวๆพุ่นนะแต่ถนนเขาเจ้าคือดีสิครับมาเที่ยวนี่ถนนดีดี นะครับพี่ โอ้ยถนนดีดีครับพี่น้อง ดีและยาวเลยเด้อพี่น้อง ถนนดีๆยาวนะครับใส่ความเร็วแค่แค่หกสิบเด้อครับเด้อ เขาเจ้าว่าให้เร็วเกินไปนะครับเนาะ หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเด้อขึ้นเขานะครับ เนี่ยนะครับอาลาดอาลาดเลย ขึ้นตลอดโอ้เขาเจ้าให้ให้ทางอยู่ครับผู้สมัครมารถ รถซ่านี่สีแลนแลนเลนซ้ายนี่ครับเห็นปะ เป็นสองเลนนะครับเป็นสองเลน นี่ครับนะเป็นสองเลนก็คือเลนซ้ายคือ Winya แลนอยู่ตัวเนี้ยก็คือเป็นรถซ่า นะครับ Winya สีแลนเลนซ้ายซ้ายซ้ายจักหน่อยนะครับเนาะ เห็นปะนี่ เพราะว่ารถขึ้นนี่ฮะรถหนักมันสิต้องแลนเลนซ้ายแบบ Winya แม่นปะ พอพอรถรถเร็วนี่รถบ่หนักสิเลยแซงขึ้นไปได้เนาะ ส่วนเฮาแล่นซ่านี่เฮาแล่นซ่าเฮาสิเห็นบ่นี่ครับมันขึ้นสั้นแม่นบ่ผู้เร็วเขาเจ้าบ่ต้องรอเฮาแม่นครับ มันสิเสียจังหวะเขาเจ้าแม่นบ่ เนี่ยนะครับนะเนี่ย เห็นละ ปืดเลยเห็นบ่ยาวตลอดเด้ครับ โอ้ยขึ้นตลอดเลยครับเนี่ย นะครับอ่ะเพิ่งดูจังข้างหน้า Winya นี่เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นบ่ข้างหน้าเขาเจ้าก็ก็แล่นเลนซ้ายสุดเพราะว่ารถเขาเจ้าหนักแม่นบ่รถเขาเจ้าหนักเขาเจ้าก็สิได้ อ่าเนี่ยเห็นบ่ครับนี่ปืด
นี่ไปนั่ง
นะครับ
สบาย
นี่เห็นบ่ โอ้นะครับเป็นบางช่วงนะครับก็ได้แล่นสวนเลนคือเก่านะครับเพราะรถหนักนี่นี่ครับรถหนักเนาะ นี่โอ้ เนี่ยรถหนักเขาเจ้าขึ้นมานี่ครับ ขึ้นยาวเลยนะครับระยะยาวเลยขึ้นบักลากยาวอาลาลาเลยเนี่ยนะ นะ Winya ก็ก็ก็ค่อยๆขับไปน้ำเขาเจ้านี่แหละนะเขาเจ้ารถหนักได้นั่นหนักได้เนี่ย รถ Winya บ่ได้หนักได้เบาๆสบายๆนะแต่ว่าขับขับตามเขาเจ้านะครับขับขับตามเขาเจ้า ชมทิวทัศน์ข้างหน้าโอ้ยเบิ่งบรรยากาศ ภูเขาสูงสูงนี่พี่น้องบดจึงเพิงอยู่ เบิ่งดูโอ้ยนะครับเนี่ย
เขาระเบิดลงมา
นะครับโอ้ยนะครับเนาะพี่น้อง
เขาจะเปิด
นี่แหละ Winya มาไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเนาะไอ้เห็นน้ำกันนะครับเนาะ อันพี่น้องมากก็สิฮู้ว่ามันมันเป็นจังไดแน่ นะครับถนนหนทางระหว่าง อ่า อ่าเพชรบูรณ์นะครับ ไปทาง อ่า น้ำหนาวอำเภอน้ำหนาวด้วยครับเด้อน้ำหนาวนะจังหวัดเลยนะครับ น้ำหนาวนี่เลยหรือเพชรบูรณ์เนาะพี่น้องเพชรบูรณ์เนาะ ความเร็วนะครับนี่เพิ่นกับ เพิ่นให้แล่นแค่หกสิบเด้อครับหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ นะครับพอรถ รถแล่นเร็วหลายกับบ่บ่ดีนะเป็นโค้งหลายนะครับเนี่ยโค้งหลายเนี่ย นะฮะว่าข้างหน้าก็ต้องเบรกนะครับนะเขาเจ้าเบรกเพื่อว่ารถเขาเจ้าน้ำหนัก ใช้เกียร์ต่ำเห็นมั้ยนะครับนะ นะครับเขาก็ต้องต้องปฏิบัติตามนะครับเด้อปฏิบัติตามนะครับเนี่ย มันลงตลอดเด้ครับเห็นปะ รถลงเขาตลอดได้เห็นไหมลงเลี้ยว อยู่ข้างหน้าเฮานี่เป็นสะพานห้วยตองเด้อ สะพานห้วยตองนะครับในจุดนี้นะ ผู้ที่จุดชมวิวจอดชมวิวก็จอดได้นะครับ เนี่ยนะสะพานห้วยตองนะครับเด้อนี่ นี่ครับเนี่ย จุดชมมุมชมวิวนี่ครับสะพานห้วยตองนะ
แม
นะครับ
่
ขึ้นซื้อลือซ่านี่ครับ
แค่พูดว่า
สะพานตรงนี้นะ เนี่ยนะครับลงชมวิวได้นะครับ แต่ Winya บ่ลงดอก นะครับข่าวสารเรื่องอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับจุดนี้นะ ก็ก็ระมัดระวังกันนะครับมันเป็นโค้ง นะครับ โค้ง นะครับเนี่ย ครับขึ้นที่นี่ขึ้นระยะยาวนะครับเด้อขึ้นระยะยาวแต่ข้าเจ้าก็เฮ็ดถนนให้เฮาอยู่นี่เห็นปะ ถ้ารถหนักคือคันนี้อ่ะคือคันอยู่ซ้ายมือ Winya นี่เขาเจ้าสิอยู่เลนซ้ายสุดอันเฮาสิแซง พอรถขึ้นเขานี่เฮาสิมาค่อยๆแล่น ค่อยๆไปเปลี่ยนเกียร์เทิงนี่เสียหลักนะมันมันสิส่วนสิเครื่องสิปรับเพิ่นได้เสียจังหวะเนาะมันเสียจังหวะ เนี่ยเฮาต้องเร่งขึ้นเลยนะครับขึ้นเกียร์สามก็ได้นี่ Winya ขึ้นเกียร์สามสบายๆเลยเด้นี่ ต้องต้องเร่งเครื่องขึ้นมาตลอดนะครับ ต้องสปีดเครื่องขึ้นเนี่ยครับนี่ขึ้นยาวเลยเด้อนี่ พี่น้องนี่ขึ้นยาวเลยเด้อเนี่ย ว่างันสะพานห้วยตองนะครับสะพานห้วยตองเนาะที่ที่ผ่านมาว่างันเนี่ย ขึ้นนะครับขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับเนี่ย ลากยาวเลยครับ เออ ต้องก็ดีนะครับเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดถนนให้เฮาเป็นสองเลน สำหรับรถรถซ่าให้อยู่เลนซ้ายสุดพูดอ่ะโอ้ยลากยาวเลยพี่น้อง เอ้า ลากยาวเลย ไปขึ้นไป Winya ขึ้นเกียร์สามนะครับขึ้นเกียร์สามตอนเราต้องเร่งเครื่องมาตลอดนะ บ่บ่บ่เบาเครื่องนะครับตอนเฮาเบาเครื่องมันอาจสิ เครื่องเฮาสิเบาเบาแรงนะครับ มันได้มาเปลี่ยนเกียร์ซ่าเนี่ยครับขึ้นยาวเลยครับเนี่ยขึ้นตลอดนะครับเอิดเอิดเอิดขึ้นตลอดนะครับ เนี่ยนะครับขึ้นตลอดเลย ว้าย สุดยอดนะ เมื่อยน้ำเร็วบ่ทันสุดอยู่ครับ บ่ทันสุดอยู่ โอ้ย ขึ้นอีกปื๊ดในพี่น้องนะ ใจพร้อมรถพร้อมนะครับเด้อหันมาเส้นนี้นะครับ มาเส้นน้ำหนาวนี่ใจพร้อมหล่มสักน้ำหนาวเด้อ นะครับ รถเราต้องให้พร้อม คนต้องพร้อมนำ ทุกอย่างต้องพร้อมนะครับรถต้องเบรกดียางดี นะครับรถต้องเครื่องดีเบิ่งภูเขาข้างหน้าเฮาเห็นเบิ่ง เห็นบ่พี่น้องพูดนะ นะครับเอา บรรยากาศชมบรรยากาศสวยๆงามๆวิวงามๆพี่น้องเอ้ยนะครับอ่ะ ไป ไปเลยลุยเลย ไป โอ้ยขึ้นยาวเลยครับระยะยาวเลยเด้พี่น้อง หันใจ แล้วหันใจอีกเนาะเพื่อ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นระยะยาวลากยาวๆเลยนะครับเด้อ หันรถบ่พร้อม เบรกบ่ดียางบ่ดี อย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ฝากฮอดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละ พูดนะ ยาวขึ้นไป ยาวไปยาวไป นะครับ พูดนะ ยาวไปพี่น้องพวกเจ้าเร่งเครื่องมาตลอดเลยเนี่ยนะ อาลาเลยนะครับ พี่ยาค่อยๆขับเพราะมีหลานน้อยนะครับหลานน้อยอยู่นำ ว้าย นะครับมีแห้งแล้วบาดนี้ สุดแล้วบนยอดแล้วครับตอนนี้ บาดก็สิมีแต่โล่งนะครับบาดโล่งเด้อบาดนี้ ตอนวิวหมองนี่งามๆเลยพี่น้องเดี๋ยวสิหาหมองจอดชมวิวพี่น้องเบิ่ง นะครับเนาะ เนี่ยข้างหน้าเฮานี่ล่ะเพิ่นหาเบิ่งวิว เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาหมองจอดหาหมอง จอด ชมวิวงามๆอยู่นี่ นะครับ ให้พี่น้องเบิ่ง เนี่ยครับวิวงามเห็นปะ จุดนี้ก็งาม โอ้โถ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  นะครับจุดชมวิวงามๆอยู่เพีย ครับ หาจุดชมวิวงามๆก่อนนะครับเนาะมีห้องน้ำอยู่นี่Winyaก็เลยสิมาจอดตรงวิวห้องน้ำนะครับเนาะ
โอ้ หลายแท้
โอ้รถมาหลายแต่พี่น้อง พูดรถขึ้นมา รถก็ขึ้นหลายหลายพี่น้อง อ่ะขอชมวิวงามไป หาจอดโฮมไปร้านน้อยนอนจะเข้ากันครับ ร้านน้อยนอนอยู่ ชมวิวงาม นะครับไปนั่งชมวิว
แดง
โอ้ยดูดนมอยู่ตรงพันลาไปไปไปดูวิวงามๆ ไปชมวิวงามกันพุ่นนะ นะครับเดี๋ยวภาพลงชมวิวกับพี่น้อง ครับกะจุดนี้นะครับ มาจาก สะพานห้วยตองนะครับ ขึ้นมานะครับ ก็ลงไปทางนี้ไปน้ำหนาวนะครับเนาะแต่มีจุดชมวิวจุดนี้สวยงามนะครับ บริเวณนี้นะครับ มีของฝากมากมายเลยนะครับก็แวะนะครับ ตรงนี้ร้านนี้ประจำเพราะว่า Winya มาประจำนะครับ Winya มาทานกาแฟตรงนี้ประจำมาเก็บภาพตรงตะวันแดงงามๆนี่นะครับเนาะจุดนี้แหละนะครับ Winya ก็เคยมาเที่ยวนะครับ มากินกาแฟอยู่น้ำเพลินนี่แหละนะครับ เก็บภาพงามๆตรงนี้ สวยงามเลยนะครับนะจุดชมวิวเขาปากช่องสอกซองนี่อำเภอหล่มสักโอ้อำเภอหล่มสักเพชรบูรณ์เนี่ยครับนะครับ เป็นอำเภอหล่มสักอยู่นะครับ โอ้ย ดอกไม้ก็งาม นี่ นี่นะครับนะตะวันแดงนะครับ บรรยากาศมากๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปกันเด้อครับบรรยากาศ เห็นปะนี่เขตหล่มสัก แปลกนะครับภูเขาฝั่งโน้นเป็นยังจังเป็นแดงๆภูเขาจุดนี้คือเขียวงามแถวพี่น้องว่าบ่บานให้เฮาขึ้นรถไปนี่นะฮะลอยหิมเขาไปนี่ล่ะพี่น้องลอยหิมเขาไปนี่ก็ไปถึงน้ำหนาวแล้วนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับ อากาศร้อนๆนะมันบ้านเฮาสิร้อนแห้งเด้นี่นะครับ นี่โอ้วิวสวยงามเลยนี่ นี่โอ้เสียงดังแท้ดอกไม้งามนะครับเนาะชมวิวที่สวยนี่เลยนะครับ สวยงาม จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มีของชำร่วยมากมายเลยตรงนี้ แล้วก็มีของฝากนะครับ ซื้อของฝากไปขายนะครับ นี่คือร้านกาแฟพระเจ้านะครับ Winya ก็มาประจำนะครับ Winya ก็มาประจำเลยนะครับไปกินตรงนี้ กาแฟสดอ่ะมีอะไรบ้าง นี่เลยอเมริกานี่เลย ของเด็กๆก็มีไหมของเด็กมีไหมน้ำแดงน้ำส้มอะไรพวกนี้มี ชื่อร้านอะไรหนูนี่หนู ทิวอะไรนี่ ทิวเขาเนาะทิวเขาคอฟฟี่นะครับเด้อร้านน้องเพิ่นซื้อทิวเขาคอฟฟี่นะส่วนว่าเฮาจากมาดำหนาวนะครับ มาดำหนาวร้านแรกนะครับ ตรงต้นต้นไงต้นตำสายใหญ่ๆนะครับเพิ่นสิมีห้องน้ำพร้อมให้เฮาบริการเฮาอยู่นี่นะครับ Winya จอดรถอยู่นี่เลยนะครับ Winya มาหาเพิ่นเรื่อยอยู่มากินกาแฟน้ำเพิ่นเรื่อยๆอยู่จุดนี้นะครับนะจุดนี้เลยนะครับนะแต่มีจุดชมวิวงามๆอยู่จุดนี้นะนะครับนี่พาหลานมานั่งกินกาแฟชมวิวก่อนนะครับเนาะเอาอะไรพี่น้องมาสิยาวเนาะเอาซ้ำนี้ละพ่อได้ใจความนะครับก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนน้องๆเขานะทิวเขาชมอ่าคอฟฟี่นะครับนะจุดนี้นะครับนะอ่ะเดี๋ยวสั่งน้ำกินก่อนนะครับนะครับสวัสดีครับผม